สวัสดีจ้ะพี่น้องมาขูดอันเห็ดเผิ้งขมนำยายจ้ะยายซื้อมาจากตลาดห้วยเดื่อหนองบัวลำภูนะจ้ะเนาะ ซื้อมาสามถาดถาดละห้าสิบบาทได้หลายหลายจ้ะ ขูดอันสีม่วงมันออกก่อนจ้ะมันค่อยบ่ขมแห้ง เวลาเราไปต้มบ่ต้องต้มนานนะจ้ะเนี่ย ขูดออกโลดจ้ะเนี่ย ขูดแล้วยายสิพาไปต้มแกงกันจ้ะยายขูดก่อนเนาะนี่อันที่ยายขูดแล้วจ้ะ แกง เห็ดเผิ่งขมกันจ้ะพี่น้องยายฝานหน่อไม้อันหน่อไม้บงเนาะจ้ะเนาะหน่อไม้บงหวาน บ่ต้องต้มจ้ะ ฝนกำลังตกจ้ะ ลมแห้งแห้งอยู่ข้างนอกไหม แกงเห็ดเผิ่งขมจั่งใดมันบ่ขมนะจ๊ะเนาะแม่มิลาพาแกงจ้ะ ผงชูรส <laughs> นี่จ้ะยายเอิ่นลอกลอกแล้วต้มประมาณยี่สิบนาทีแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราลอกสีม่วงออกเนาะมันจะบ่ได้ขมจ้ะ ซุปเห็ดตะไคร้พร้อมจ้ะพี่น้องมากินนำแม่มิลาจ้ะแม่มิลาซื้อมาร้อยหนึ่งจ้ะได้หน่อยๆเนาะจ้ะเนาะมันหัวก็เกิดนะจ้ะ นะแล้วก็สิกินกับอันผักกาดหญ้าเนาะจ้ะ กับดอกคาอ่อนแล้วก็สิลวกดอกคาอ่อนกินกับอันซุปเห็ดไข่แซ่บๆเนาะจ้ะเนาะยายแกงหน่อไม้กันจ้ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายใส่ผักอีตู้จ้ะ ลืมใส่ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำปลาร้าก่อน ปลาร้านัว ปลาร้าแม่เหรียญ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้า เฮ็ดสูตรนี้มันสิบ่ขมแห้งนะจ้ะพี่น้องมันก็คือมันก็ขมอยู่นิดนึงหั้นนะมันก็ดีกว่าบ่ได้ขูดออกเนาะสีม่วงๆก็เฮ็ดน่ะ แล้วก็สิป่นเห็ดไข่จ้ะบัดนี้มาจ้ามาสดแซ่บๆนำกันขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมแม่มิลาแกงเห็ดเผิ่งขมแซ่บๆนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้กันนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า